เริ่มแล้ววันนี้ อีสานด่านหน้า 4 ภาครับฝนแรง 3 วัน ก่อนเข้าสู่ฤดูหนาว ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม 2567 สภาพอากาศบริเวณประเทศไทยของเรายังคงค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน โดยจะมีพายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณแถบชายฝั่งประเทศเวียดนาม พร้อมทั้งส่งผลกระทบถึงบริเวณประเทศไทย ทำให้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ต่อเนื่อง 3 วันรวด หลังจากนั้นจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ประมาณวันที่ 29 ตุลาคมเป็นต้นไป และในวันนี้พายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามี จะเริ่มส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใดก่อน วันใดจะเป็นวันที่ฝนตกหนักมากที่สุด และพื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยต้องเฝ้าระวังลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมาก ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา ประกอบกับการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ ECMWF พบว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามีได้เคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณตอนใต้ของเกาะไหหลำ โดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณ 400 กิโลเมตร โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 17.0 องศาเหนือ ลองจิจูด 113.9 องศาตะวันออก มีความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 92 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวมาทางด้านทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงค่ำคืนของวันนี้ จะเห็นได้จากโมเดลว่าเมื่อพายุเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ชายฝั่งมากขึ้นเริ่มส่งผลทำให้ลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรานั้น พัดมาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันตกเฉียงเหนือเข้ามาบรรจบกันในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง โดยยังคงมีลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดพาดผ่านบริเวณภาคใต้ จากการดึงดูดของพายุจามี ส่งผลทำให้ในวันนี้ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยในช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้า หลังจากนั้นในช่วงเย็นจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางตอนบนและภาคใต้ ในขณะที่ช่วงค่ำของวันนี้ พายุจ่ามีที่เริ่มเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม จะส่งผลกระทบทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกตลอดแนวชายแดนระหว่างประเทศไทยและสปป.ลาวอาจมีลมหนาวกระโชกแรงในหลายพื้นที่ และจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญและอุบลราชธานี หลังจากนั้นในช่วงเช้าของวันที่ 27 ตุลาคม 2567 การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น โดยเข้าปกคลุมตลอดแนวภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออก ตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี และศรีสะเกษซึ่งได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนจ่ามีที่เคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม รวมทั้งยังเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกในช่วงเช้าของวันที่ 27 ตุลาคม จากนั้นในช่วงบ่ายการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากพายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามีจะเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามมากขึ้น ส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกจนถึงบริเวณตอนกลางของภาค จะมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง บางพื้นที่อาจมีลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ รวมไปถึงบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ที่จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่งจากอิทธิพลของลมมรสุมที่พัดสอบเข้าหากันตั้งแต่ช่วงบ่ายนั่นเอง หลังจากนั้นในช่วงเย็นยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาค ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึก ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่าง และภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ ส่วนบริเวณภาคเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ อาจมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยบางแห่ง จากโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกบางพื้นที่ จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 28 ตุลาคม 2567 หลังจากนั้นในช่วงบ่ายพายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามีจะอ่อนกำลังลง เหลือเพียงแค่หย่อมความกดอากาศต่ำและมีแนวโน้มเคลื่อนตัวกลับไปสู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง แต่ยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และทางด้านทิศตะวันตกของภาค ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับในช่วงเย็นยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยบางพื้นที่ของภาคใต้อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำ จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ 29 ตุลาคม พายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามีที่อ่อนกำลังลง จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ แต่ยังคงเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมให้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา โดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบริเวณภาคเหนือ ทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางทางด้านทิศตะวันตกและภาคใต้ จากลักษณะดังกล่าวทางกรมอุตุนิยมวิทยาจึงออกประกาศแจ้งเตือนเฝ้าระวังอันตรายจากพายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามีโดยบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากรวมทั้งจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางพื้นที่ซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 26-29 ตุลาคม 2567 โดยในวันนี้คือวันที่ 26 ตุลาคม 2567 เป็นวันแรกตามประกาศแจ้งเตือนซึ่งจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดลพบุรีและสระบุรี ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนวันที่ 27 ตุลาคม 2567 พื้นที่เสี่ยงภัยจะกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนในช่วงวันที่ 28-29 ตุลาคม 2567 พื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบได้แก่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่ม ริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย ส่วนลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ อิทธิพลของแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงเหนือจากทะเลอันดามัน และลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ประกอบกับอิทธิพลของพายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามี บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้หลายพื้นที่เริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และพิจิตร อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส โดยในวันนี้ถือเป็นวันแรกที่บริเวณประเทศไทยตอนบนกลับมามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักบางแห่ง แต่พื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจะกระจายตัวอยู่ร้อยละ 20-40 ของพื้นที่เท่านั้น นั่นชี้ให้เห็นว่าแม้การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ไม่สามารถทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในทุกพื้นที่นะคะ แต่อย่างไรก็ดีพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบยังคงต้องเตรียมตัวรับมือเอาไว้ล่วงหน้า ส่วนพื้นที่ใดที่รอคอยฝนแอดมินและทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้ฝนเข้าไปตกในพื้นที่ของทุกท่านไวๆค่ะโดยระยะนี้สภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนอย่างต่อเนื่องจากหลายสาเหตุปัจจัยนะคะ โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงมีประกาศการแจ้งเตือนอีกว่าในช่วงวันที่ 29 ตุลาคม 2567 อาจจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของบริเวณประเทศไทยของเรา เนื่องจากระบบลมในระดับต่างๆเข้าเกณฑ์กำหนด รวมถึงการกระจายตัวของฝนที่ลดลง ประกอบกับอุณหภูมิเฉลี่ยในบริเวณประเทศไทยของเราต่ำกว่า 23 องศาเซลเซียส จึงเข้าเกณฑ์การประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการในวันที่ 29 ตุลาคม 2567 และคาดว่าจะสิ้นสุดฤดูหนาวในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2568 คือปีหน้านะคะ โดยอุณหภูมิเฉลี่ยทั่วไปจะสูงกว่าค่าปกติประมาณ 1 องศาเซลเซียส หรือประมาณ 20-21 องศาเซลเซียสในปีนี้ และคาดหมายว่าจะมี 9 จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำมากที่สุดในบริเวณประเทศไทย หรืออาจจะต่ำกว่า 8 องศาเซลเซียส ในช่วงเดือนธันวาคม 2567 ถึงเดือนมกราคม 2568 อันได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน เลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ในขณะที่บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเป็นช่วงๆ ไปจนถึงเดือนธันวาคมทั้งยังคงต้องติดตามการก่อตัวของพายุที่อาจเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนี้ มีแนวโน้มจะทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ พร้อมทั้งติดตามข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ หากมีสถานการณ์ใดๆเปลี่ยนแปลง สำหรับพ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนที่ฤดูหนาวย่างกรายเข้ามาทุกที สภาพอากาศเริ่มแห้งขึ้นทำให้เกิดฝุ่นละอองและหมอกควัน ในช่วงกลางวันอาจมีฟ้าหลัว กับยังคงมีอากาศร้อนอบอ้าวเกิดขึ้นได้ ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน โดยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ